สวัสดีครับ มันมีการประสาน มันประสานได้ ไม่แน่ใจว่ากูจะชนะไหม ลองดูก่อนลองดูก่อน รู้อย่างนี้กูทำไปนานแล้วแม่เย็ดเอ้ย นี่ไงประสานกันได้นี่ไง โอ้เหี้ย โอ้ยเหี้ยเกือบตาย เห็นไหม access อีกนิดเดียวเองนะ access สวยแล้วสวยแล้ว ไม่ยอมตายเลยสัตว์เอ้ย โอ้ มึงยังจะเหลืออีกเหรอวะเนี่ยเร็วๆฆ่ามันเหี้ย เหลือไปทำเหี้ยอะไรล่ะ กูตัดมันอย่างเงี้ยนะ เล่นมันอย่างนี้เลย เอามันตาย เออ โอ้เย็ดแม่ โอ้โหกูว่า ภัยพิบัติที่ถูกความกลัวดึงดูดมา ผู้พิทักษ์ที่ไม่ปลอมตัวอีกต่อไป เด็กที่ตกอยู่ในสภาพ ในภาพลวงตา
闇夜はそろそろ終わるべきだ。
โอเค ใช้ได้ แสงสว่าง แสงสว่างแววขึ้น และทะลุผ่านเงาดำจนเป็นโพรง ไม่มีอะไรแล้วมาสิ ลองเงยหน้ามองรอบๆ พี่สาวผมขอ ของผมของคุณกำลังเรืองแสงสวยจังเลย ฉันอยากให้เธอดูเงาต่างหาก เงา ใช่พวกมันก็คือปีศาจในตำนานที่อยู่นอกบ้านไงล่ะ น่ากลัว ไม่ต้องกลัว พวกมันไม่กล้าเข้ามาหรอก เงาที่ดุร้ายไม่ยอมแพ้ และพยายามแย่งชิงเด็กหญิงไปจากเธอ แต่ก็ถอยกลับทันทีที่สัมผัสโดนแสง เหลือเชื่อ เงาพวกนั้นไม่กล้าเข้าใกล้แสงเลยนิดสักนิด เปล่าหรอก พวกมันไม่ใช่ไม่กล้า แต่แค่กลัวแสงที่อยู่รอบๆ ตัวหล่อนเหมือนเตือนให้พวกเงาเห็นว่าไม่อาจเข้าไปได้ เห็นหรือยัง มันไม่ใช่ปีศาจที่โผล่มาจากอากาศ และก็ไม่ใช่วิญญาณที่สู้ด้วยไม่ได้ พอเธอกล้าที่จะเผชิญหน้ากับพวกมัน ความกลัวก็กลายเป็นของพวกมัน ฉันจะไม่กลัวพวกมัน ฉันต้องกล้าหาญเหมือนพี่สาว แล้วไม่ให้พวกมันเข้ามาใกล้ เหมือนนิทานที่พ่อเล่าไว้ในอดีตอันไกลโพ้น ทุกคนมักจะจุดไฟเพื่อขับไล่ปีศาจในเงามืด หรือพี่สาวก็คือตะเกียงนั่น ฉันก็แค่บังเอิญเปล่งแสงเท่านั้นน่ะ จบแล้วไปกันเถอะ ฉันจะพาเธอไปหาพ่อกับแม่ รุ่นพี่ คุณไม่เป็นไรใช่ไหม เงาที่คุกคามส่วนใหญ่ถอยไปหมดแล้ว ที่เหลือก็มีแต่ลูกกระจอกที่ไม่กล้าเข้าใกล้ ฉันไม่เป็นไร ฉันไม่เป็นไร พวกเธอทำได้ดีมาก อ่านไม่ออก พ่อคะหนูไม่เป็นไร ได้พี่สาวคนนี้ช่วยเอาไว้ ขอบคุณมาก ขอบคุณทุกคนมากนะ คุณส่งลูกสาวให้แม่เขาก่อนได้ไหม เรามีเรื่องสุดท้ายที่ต้องขอความร่วมมือจากคุณ เข้าใจแล้ว ทำสีหน้าลำบากใจ สุดท้ายก็ตัดสินใจได้ คุณพ่อ ไม่เป็นไร พ่อจะไปแป๊บเดียว ไปเถอะ ใช้เวลาไม่นานหรอก ไม่นานจริง โอ้ด่านนี้กว่าคุณจะผ่าน ตอนนี้ได้เวลาคุยเรื่องของคุณแล้ว ขอโทษด้วย การเก็บตัวหมากพวกนั้นไว้เองมันไม่ดี ขอโทษจริงๆ จะจัดการกับฉันยังไงก็ได้ แต่ได้โปรดปล่อยครอบครัวฉันไปเถอะ เปล่า ที่ฉันอยากถามไม่ใช่เรื่องนี้ คุณเคยบอกว่ามีคนจ้างให้คุณไปเก็บอุปกรณ์ขององค์กร ขององค์กร คุณยังจำได้ไหมว่าคนนั้นต่างหน้าตาเป็นยังไง หน้าตาเป็นยังไง ที่จริงฉันก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าลูกจ้างคือใคร เพราะคนที่มาคุยกับฉันก็เปลี่ยนไปตลอด แต่พวกเขาต่างก็มีจุดที่เหมือนกัน นั่นก็คือมีลักษณะเดียวกันกับพวกคุณ สัญลักษณ์เดียวกัน คุณหมายความว่าพวกเขาเป็นคนในองค์กรงั้นเหรอ นั่นสินะ มีแค่คนในเท่านั้นที่จะรู้ที่อยู่ของสมาชิกในองค์กร น่าจะใช่ เพราะงั้นตอนที่ฉันเจอพวกคุณ ฉันจึงได้ตื่นตระหนก กลัวว่าพวกคุณจะรู้ว่าฉันทำอะไรไปเลยมาหาฉัน แต่ทำไมคนขององค์กรถึงมาหาคุณ เรื่องนี้ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน คุณช่วยอธิบายรูปพรรณหลักฐาน รูปพัฒนาหลักสันฐานของพวกเขาของพวกนั้นหน่อยได้ไหม กูอ่านมั่วเนี่ย จากนั้นจึงอธิบายลักษณะพิเศษง่ายๆของแต่ละคนในให้ฟัง <coughs> ที่ฉันจำได้มีแค่นี้ มีอะไรนั้นเหรอรุ่นพี่ <coughs> ถ้าที่เขาพูดมาเป็นเรื่องจริง งั้นคนที่มาขอความช่วยเหลือก็คือสมาชิกขององค์กรที่เคยถูกโจมตี อย่าว่าแต่แรงจูงใจเลย พวกเขาต่างก็อยู่ในโรงแรมอยู่ในโรงพยาบาล คนมาเจอเขาไม่ได้หรอก รุ่นพี่ยังจำรายการ รุ่นพี่ยังจำรายงานภารกิจของเราได้ไหม สมาชิกพวกนั้นต่างก็ถูกโจมตี โดยคนที่ไม่น่าจะอยู่ตรงนั้น คุณว่าคนที่โจมตีพวกเขากับลูกค้าจะเป็นกลุ่มเดียวกันไหม พวกเขาอาจมีวิธีที่เลียนแบบคนอื่น ไม่ก็สร้างร่างโคลนให้เหมือนคนอื่นได้ วิธีแบบนี้เราก็ใช้อยู่ไม่ใช่เหรอ หมากลูกถัดท้องที่สร้างร่างโคลนออกมาได้น่ะ ถ้าเป็นแบบนั้นคงยุ่งยากขึ้นแล้ว ตอนนี้ไม่มีเบาะแสอะไรมากนัก คงต้องรอให้ภารกิจนี้จบก่อน ค่อยไปรายงานเรื่องนี้ให้องค์กรรู้ แต่ก่อนอื่นเราต้องจัดการที่นี่ให้เรียบร้อยก่อน เธอไปช่วยปลอบใจครอบครัวแล้วกัน ตามฉันไปตรวจสอบรอบๆว่ายังเหลือเงาอยู่แถวนี้อีกไหม เออ ด่านนี้ด่านอะไรวะเนี่ย แสงราตรี ได้สักด่านแล้ววะ โอเคผมขออีกสักด่านหนึ่งนะ แล้วก็ด่านต่อไปก็เป็น part สุดท้ายแล้วกัน ถ้าฉันบอกว่าฉันอยากจะเอาชนะคุณในสักวันหนึ่งล่ะ ด่านนี้แม่งน่าจะยาวอ่ะ กูดูแล้ว ยาวแล้วแน่กูดูแล้วเหี้ย ทำอะไรไม่เคยผิดพลาดหรอกกู ด่านวันนี้เนี่ยมักจะมี something ครับ something ของความยาวนั่นเอง เท่านี้น่าจะพอแล้ว เงาของที่นี่น่าจะถูกกำจัดไปหมดแล้ว สุดท้ายเรื่องทั้งทุกอย่างก็เกิดขึ้นเพราะ มอบตุ๊กตาหมีให้และอยากให้มันเป็นที่พึ่งทางใจของลูกสาว พอพวกเรากลับมาพร้อมกับตุ๊กตาหมีขาดเทพผู้พิทักษ์ที่ไร้เทียมทาน ในใจก็หายไปด้วย แต่นั้นความกลัวก็เพิ่มขึ้นจนถึง ดูดพวกเงา พอปีศาจพวกนั้น โผล่มาต่อหน้า ฝันร้ายก็กลายเป็นจริงขึ้นมา จนทำให้หล่อนกลัวกว่าเดิม และสุดท้ายก็ทำให้เกิด การปะทุ ของภัยพิบัติเงา ทำให้เข้าใจเงาได้ถูกต้องตั้งแต่แรก ภัยพิบัติครั้งนี้อาจไม่รุนแรงขนาดนี้ก็ได้ แต่ต่อให้รู้ตัวตนที่แท้จริงของเงา สำหรับเด็กคนนั้นคนหนึ่ง มันก็ไม่ต่างอะไรกับปีศาจ นั่นสินะ แต่ อย่างน้อยตอนนี้หล่อนก็คงไม่กลัวขนาดนั้นแล้ว เงาในโลกนี้มีคนที่คอยฆ่าพวกมันให้ตายได้ เมื่อรู้ว่าเงาเป็นสิ่งที่เอาชนะได้ พวกมันก็ไม่น่ากลัวขนาดนั้นอีกต่อไป ก็อย่างที่หล่อนพูดไว้ รุ่นพี่เป็นตะเกียงที่จุดแสงสว่างในยามค่ำคืนให้เธอ คำเย้ยจอไม่ช่วยอะไรหรอกนะ ฉันจะประเมินผลงานของเธอในภารกิจนี้อย่างเป็นทางการ ยังไงก็ได้ อย่างน้อยฉันว่าตัวเองทำได้ไม่แย่เท่าไหร่ แต่ว่านะรุ่นพี่ ฉันยังสงสัยอยู่ คุณไม่กลัวอะไรเลยจริงๆเหรอ คุณทำงานเสี่ยงขนาดนี้ เจอทั้งอันตรายตลอดเวลา แถมสหายร่วมต่อสู้ ก็จากคุณไปได้ทุกเมื่อ รุ่นพี่ คุณเคยคิดไหมว่าสักวันหนึ่ง คนรอบข้างคุณจะหายไปหมด และทุกอย่างที่คุณต่อสู้เพื่อองค์กรจะเหลือแค่ชื่อไว้เฉยๆ เธอพูดว่าอะไรน่ะ คนที่จะทำงานอย่างพวกเราต้องเตรียมใจกับกันมานานแล้ว ส่วนองค์กรตราบใดที่เงายังคงอยู่ จะไม่มีวันหายไป แล้วถ้าต้องพูดว่าฉันกลัวอะไรมากที่สุด ก็คงเป็นเงินเดือนที่องค์กรค้างไว้ไม่จ่ายสักที รุ่นพี่คิดแบบนี้สินะ ดูเหมือนเธอจะสนใจความคิดของฉันมากเลยนะ จนเอาแต่พูดมาตลอดทาง มีเหตุผลพิเศษอะไรหรือเปล่า ถ้าฉันบอกว่าฉันอยากจะเอาชนะคุณในสักวันหนึ่งล่ะ เอาชนะฉัน ใช่แล้ว การเอาชนะคนแข็งแกร่งอย่างรุ่นพี่ คือเป้าหมายในอาชีพของฉัน มันพอจะเข้าท่าไหม งั้นก็ลองดูตอนนี้ไหมล่ะ ไหนขอดูฝีมือของเธอหน่อยสิ เอ๊ะ ฉันแค่พูดเล่น ฉันแค่พูดส่งๆไปงั้นเอง ถ้าอยากไปลองจริงๆก็เอาไว้วันหลังเถอะ วันนี้รุ่นพี่เหนื่อยมากแล้ว ถ้าลงมือต่ออีก เดี๋ยวจะเป็นอันตรายได้ หุบปากแล้วซักปืนออกมา ยกปืนขึ้น ช่างมันเถอะรุ่นพี่ มันไม่จำเป็นหรอกน่า ฉันบอกให้ชักปืนออกมา รุ่นพี่จะเอาจริงเหรอ ยังคงถือปืนอยู่ สายตาของเธอแสดงให้เห็นว่านี่ไม่ใช่เรื่องล้อเล่น ดูท่าหล่อนจะไม่ได้เล่นแฮะ ฉันเข้าใจแล้ว รุ่นพี่โปรดชี้แนะด้วย มาต่อยกันเลยเพื่อน ไม่มีอะไรทำมาตีกันเล่น ลงมือ ลงมือหนักชะมัด อะไรวะเนี่ย ไม่ไหว ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปฉันแพ้ ตอนนี้ฉันต้องทุ่มสุดตัว
消えろ。
นั่นแหละ
遠慮はいらない。
นักต่อสู้กันอย่างดุเดือด อาวุธปืนและหน้าไม้ของทั้งสองคนแทบจะโจมตีครั้งสุดท้ายพร้อมกัน รุ่นพี่พอได้แล้วมั้ง คุณได้รับบาดเจ็บ เรามาจบแบบเสมอกันดีกว่า อย่าเรียกฉันว่ารุ่นพี่อีก เธอไม่ใช่คนขององค์กร จะไม่ใช่ได้ยังไง ฉันเพิ่งจะเข้าร่วมองค์กรนะรุ่นพี่ คุณพูดเรื่องอะไรกันแน่ เธอนี่โกหกไม่เก่งเลยนะ สัญชาตญาณของเธอเฉียบคมกว่าคนทั่วไป แถมการต่อสู้ของ ของอย่าง รวดเร็ว และมีแบบแผน เหมือนกับได้รับการ ฝึกอบรมวิชาชีพมาแล้ว รับมือกับเหตุฉุกเฉินได้ดี จัดการกับปฏิกิริยาของชาวบ้านได้ดี และช่วยปลอบ หลังเกิดภัยพิบัติได้ดี นี่ไม่ใช่ระดับที่มือใหม่จะทำได้ บวก กับเด็กสาวผู้ ประสบภัยที่น่าสงสารนี่น่าที่น่าสงสัย พวกเธอวางแผนตามฉันมาตลอดทาง คุณมองออกตั้งแต่เมื่อไหร่ ที่จริงตอนที่เด็กที่ชื่อเพิ่งตื่น หล่อนได้พึมพำชื่อของเธอออกมา ตั้งแต่นั้นฉันก็สงสัยว่าพวกเธอจะรู้จักกันมานานแล้ว และพฤติกรรมของพวกเธอจากนั้นก็ยิ่ง กว่าที่เดาไว้ เห็นได้ชัดว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงาหรือองค์กร พวกเธอก็รู้มากเกินไป และหลังจากที่ต่อสู้กันเมื่อกี้ ฉันก็ยิ่งมั่นใจว่าฉันเดาถูก ทักษะการต่อสู้ของเธอไม่ได้มาจากองค์กร และยิ่งไม่ได้มาจากอ่านไม่ออก เธอเป็นใครกันแน่ เข้าหาฉันเพราะมีจุดประสงค์อะไร ความเงียบมีแต่จะทำให้เธอน่าสงสัยกว่าเดิม ความอดทนของฉันมีจำกัด เธอควรรีบ ตอบฉันมา รุ่นพี่ ฉันมาที่นี่ด้วยจุดประสงค์บางอย่างจริงๆ แต่ที่ฉันพูดไปก็ไม่ได้โกหกนะ อย่างน้อยฉันก็ไม่ได้โกหกเรื่องอยากหาวิธีเอาชนะคุณ คุณอาจจะไม่เชื่อว่า สักวันหนึ่งในอนาคตฉันจะถูกคุณไล่ล่า ไม่ว่าฉันจะทำอะไร ก็ไม่อาจหลุดพ้น กระบอกปืนของคุณ ถ้าโดนปืนของฉันเล็งก็มีโอกาสสูงที่เธอจะเป็น ผู้สมรู้ร่วมคิด กับเงา ผู้สมรู้ร่วมคิดกับเงา สงสัยตอนนั้นคุณคงคิดแบบนี้สินะ ฉันบอกได้แค่เราเข้าใจผิดต่อกัน แต่คุณคงไม่เชื่อหรอก ไม่ว่าฉันจะพูดอะไร ไปก็ไม่มีประโยชน์ แต่พอได้ทำภารกิจกับนี้กับคุณ ฉันก็เข้าใจได้ว่าแล้วว่า ทำไมคุณถึงตื้อดึงขนาดนี้ ที่คุณไม่ ห่วงตัวเองขนาดนี้ ที่คุณรีบกำจัดศัตรูขนาดนี้ และที่คุณสู้แบบไม่กลัวตายขนาดนี้ ทั้งหมดคงเป็นเพราะ รุ่นพี่คุณเกลียดเงา มากใช่ไหม ปีศาจที่โผล่มาอย่างลึกลับทำให้ ชีวิตวุ่นวายไปหมด ภัยพิบัติแบบนี้ไม่ว่าใครก็อยากกำจัดทิ้งให้สิ้นซาก แต่ก็คงทำได้ยาก เพราะงั้นคุณเลยเอาแต่หมกมุ่นอยู่กับงาน เมื่อไหร่ที่มีภัยพิบัติเกิดขึ้น คุณก็จะรีบลงมือทันที เพราะคุณต้องการต่อสู้กับความชั่วร้ายอันไร้เหตุผลที่มีอยู่ในโลกนี้ มีแค่ตอนคุณต่อสู้เท่านั้น ที่คุณจะรู้สึกว่าความชั่วร้ายยังอยู่ในสายตาของคุณ และทุกอย่างอยู่ในการควบคุมของคุณ และเพราะแบบนี้คุณเลยไม่ตกอยู่ในความกลัวที่แท้จริง จนกลายเป็นศัตรูของความกลัว และให้องค์กรคงอยู่ตลอดไป แล้วไง เธออยากพูดแค่นี้เหรอ แค่นี้แหละ ไม่รู้คุณจะเชื่อหรือเปล่า แต่ฉันไม่ใช่คนเลว และไม่ได้มีเจตนาร้ายต่อคุณ ที่ฉันทำไปทั้งหมด แค่หวังว่าต่อไปจะเข้ากันได้ดีกับคุณเท่านั้น ปัง ลูกกระสุนของพุ่งผ่านไหล่ของไปอย่างแม่นยำ จากการต่อสู้เมื่อกี้ เธอมั่นใจแล้วว่าเด็กสาวตรงหน้าไม่ได้เกี่ยวของกับการที่สมาชิกองค์กรถูกทำลาย <coughs> แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าเธอเชื่อในคำพูดของอีกฝ่าย รุ่นพี่ นี่ไม่ได้หมายความว่าฉันเชื่อหรอกนะ เธอหรอกนะ แต่ฉันไม่อาจลงมือกับเธอเพราะเหตุผลอยากเอาชนะฉันได้ และถ้าเธอพูดไม่ผิด คนที่เล็งกระบอกปืนไปที่เธอคือฉันในอนาคต ฉันไม่ได้ซับซ้อนอย่างที่เธอพูดหรอกนะ ฉันแค่อยากทำงานของฉันให้ดีที่สุด ในเมื่อเธอได้คำตอบที่เธอต้องการแล้ว และฉันก็ทำงานของตัวเองเสร็จแล้ว เราก็บอกลากันตรงนี้เถอะ แต่จำไว้ว่าถ้ามีคราวหน้าลูกกระสุนของฉันคงไม่ผ่านเป้าอีกแล้ว ไม่ได้พูดอะไรอีก เธอขยับกระดาษห่อลูกอมห่ออมยิ้ม แล้วยัดมันลงในกระเป๋า และโหลดกระสุนปืนใหม่ จากนั้นเธอก็ค่อยๆ เดินเข้าไปในเงาของอีกฝั่งที่แสงอาทิตย์ส่องไม่ถึง คราวหน้า ฟูสงบลงแล้ว แล้วรุ่นพี่ของเธอคนนั้นล่ะ หล่อนไปแล้ว เธอดูไม่ค่อยอยากแยกกันเลยนะ เปล่าสักหน่อย ฉันแค่คิดว่าทุกอย่างมันดูแปลกไปหน่อยหรือเปล่า แปลกหมายถึงทุกอย่างก็คลี่คลายแล้วนี่นา ตรงนี้แหละ เรื่องคลี่คลายแล้วก็จริง แต่มันดูจบเร็วไปหรือเปล่า ถึงข้อสรุปสุดท้ายจะเป็นความกลัวจากก้นบึ้งจิตใจของเด็กน้อย แต่สุดท้ายก็กลายเป็นภัยพิบัติเงาขนาดใหญ่ แต่ตลอดทางเราก็เจอคนมาไม่น้อยเลย ทั้งวิธีแห่งความสุข การ ลวงหลอก การประสานเครื่องมือ แล้วก็การละทิ้ง แต่วิธีแบบพวกนี้ก็ผ่านมาและผ่านไปอย่างรวดเร็ว นั่นสิ รวมถึงประสบการณ์ ด้วยทุกอย่างราบรื่นดี แต่มันกลับทำให้ รู้สึกเหมือนทุกถูกออกแบบมาและทำให้ไม่สบายใจ แถมจุดเริ่มต้นภารกิจนี้ก็คือการตรวจสอบเหตุการณ์ที่สมาชิกองค์กรถูกโจมตี แต่ตอนนี้ทุกอย่างคลี่คลายแล้ว และเราก็ไม่เห็นเงาที่แปลงร่างเป็นมนุษย์เลย ทุกอย่างคลี่คลายแล้วจริงๆเหรอ ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ที่แสงอันดิ้นรน ที่ได้เข้าไปในความมืดอีกครั้ง กลับเดินกลับออกมาอีกครั้ง คุณยังมีอะไรอีกหรือเปล่า โอ้ ฉันรู้แล้ว คุณลืมเอากล่องตัวหมากไปใช่ไหม เดี๋ยวก่อน มันแปลกๆคุณไม่ใช่รุ่นพี่ คุณเป็นใคร คนที่อยู่ตรงหน้าพวกเธอตอบโต้ด้วยกระบอกปืน และเมฆ ยามเช้าที่เงียบสงัด ก็ถูกปกคลุมไปด้วยความมืดอย่างรวดเร็ว แม่เจ้าร้อนจังวะ โอเคครับ เจอกัน part หน้านะ ด่านสุดท้ายเขาว่ากัน มันน่าจะยาวกว่าด่านต่อไปไปก่อน ใครที่เข้ารับชมฝากกดไลค์ subscribe ด้วยนะครับ